ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะวันนี้นะคะ รักหน่อยหนูอ่อยแล้วนำเสนอเป็นตอนที่2แล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ รักหน่อยหนูอ่อยแล้ว เรื่องโดย yenchaboy สาวสวยสุดเซ็กซี่ เดินแทรกไปดึงแขนชายหนุ่มออกจากลิฟต์ ชลเทพมีสีหน้าตกใจไม่น้อย พลางเหลือบมองวริศราเป็นระยะระยะ ก่อนที่หญิงสาวจะเดินเข้าลิฟต์ไป พร้อมประตูลิฟต์ที่ปิดลง โดยที่ทั้งสอง มองกันไม่วางตา ตลอดทั้งวันวริศราไม่ยิ้มอีกเลย และพูดคุยกับคนอื่นน้อยมาก จนพี่ๆในแผนกคิดว่าเธอโกรธพวกเขา แต่หญิงสาวก็ได้อธิบายให้พวกเขาได้เข้าใจแล้ว จนจวนจะได้เวลาเลิกงาน สาวสวยคนนั้นก็เดินผ่านแผนกเธอไป พี่ดวนพี่ดวน ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครน่ะ แฟนท่านประธานเหรอ เสียงซุบซิบดังอยู่ด้านหลังเธอ คุณรถน่ะเหรอ แกเป็นเพื่อนท่านประธานตั้งแต่สมัยเรียนนู้นน่ะ ไม่รู้ว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือยังนะ แต่น่าจะยังแหละ เพราะท่านประธานไม่ได้ดูให้ความสำคัญกับเธอสักเท่าไหร่ วริศราที่แอบฟังอยู่ก็เผยยิ้มบางออกมาทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น หลังจากนั้นเธอก็เก็บของเพื่อเตรียมกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี ราวกับเป็นคนละคน ณ ร้านอาหาร เสียงเพลงพร้อมกับเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังระงมไปทั่วร้าน วันนี้ก็เป็นอีกวันที่บริษัทปิดร้านเลี้ยงพนักงาน เพื่อเป็นการเลี้ยงส่งท้ายให้กับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทั้งหมด แม้บางคนจะยังฝึกงานไม่ครบชั่วโมง แต่ก็ถือโอกาสรวบยอดเลี้ยงพร้อมกันในครั้งเดียวเลย ทุกคนต่างสนุกสนานมีความสุข แต่วริศรากลับนั่งเฉยๆ พลางชะเง้อคอมองไปที่ทางเข้าบ่อยๆ ราวกับว่ากำลังเฝ้ารอใครสักคนอยู่ ซึ่งวันนี้พี่ชายของเธอไม่ได้มาด้วย เพราะติดธุระจึงมีเพียงชลเทพเท่านั้น แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะปรากฏตัว น้องวริศ ทำไมไม่ไปสนุกกับเพื่อนๆล่ะคะ ดูหงอยๆนะ หญิงสาวรีบฉีกยิ้มกว้างกลับไปทันที จุกจนลุกไม่ไหวแล้วค่ะ ขอเวลาย่อยสักครู่นะคะ เธอตอบกลับไปอย่างขำขัน พี่เลี้ยงจึงทิ้งตัวลงนั่งข้างเธอ พี่ดวนคะ ไหนบอกท่านประธานจะมาไง ทำไมไม่เห็นวี่แววเลยล่ะคะ รุ่นพี่อีกคนถามขึ้น ซึ่งเรียกความสนใจจากวริศราได้เป็นอย่างดี อ๋อ น่าจะไม่มาแล้วล่ะ เห็นว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณโรสนะ และประโยคนั้นก็ทำให้หญิงสาวที่นั่งฟังเงียบๆอยู่ ใจหล่นวูบทันที คำพูดของพี่ชายในวันนั้นหลั่งไหลเข้ามาในหัว ประโยคที่บอกว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงสไตล์น่ารักน่ารักนั้น ก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเธอมากขึ้นไปอีก สุดท้ายหญิงสาวก็เข้าใจว่า พี่ชายไม่ได้สื่อแบบที่พูดหรอก เขาแค่ต้องการจะบอกว่า ชลเทพไม่มีทางชอบเธอก็เท่านั้น ท้ายที่สุดงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกรา นักศึกษาทุกคนร่ำลารุ่นพี่ พร้อมมอบของขวัญให้กับพี่เลี้ยงของพวกเธอ ที่ดูแลให้คำแนะนำตลอดช่วงฝึกงาน ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ นักศึกษาบางคนก็กลับที่พัก เพราะยังฝึกงานไม่จบ บางคนก็เดินทางกลับบ้าน เพราะบ้านอยู่ใกล้ เฉกเช่นวริศราในตอนนี้ ที่กลับมาถึงบ้านก็เอาแต่นั่งเหม่ออยู่ที่ห้องนั่งเล่น ไม่ยอมขึ้นห้องตัวเองไป จนผู้เป็นพี่ชายกลับมาถึงบ้าน อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ทำไมไม่ขึ้นไปพักผ่อนล่ะ วัชระเดินมานั่งลงข้างกายน้องสาว เฮีย ทำไงเขาถึงจะชอบหนูอ่ะ เธอพูดออกไปด้วยใบหน้าเศร้า โธ่ น้องสาวพี่ วัชระยกมือขึ้นโอบไหล่น้องสาว พลางลูบไหล่เบาๆอย่างให้กำลังใจ ถ้าคนมันจะชอบอ่ะ อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร มันก็ชอบ แต่สำหรับวริศ เฮียคิดว่า ปัญหามันน่าจะอยู่ที่น้องยังเป็นเด็กมหาลัยเนี่ยแหละ สำหรับไอ้ชนน่ะ มันคงคิดว่าน้องยังเด็กมาก แถมยังเป็นน้องสาวของเฮียด้วยละมั้ง แล้วหนูจะต้องทำยังไงต่อดีล่ะเฮีย อีกไม่กี่วันก็ต้องไปอังกฤษแล้วอะ ไปก่อน ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของน้อง บางทีกลับมาอีกทีมันอาจจะชอบน้องตั้งแต่แรกเห็นเลยก็ได้ แต่ถ้างั้นเฮียต้องดูแลพี่เขาดีๆนะ เขาเลิกกับแฟนเมื่อไหร่ก็ต้องรายงานหนู แล้วก็ห้ามให้ผู้หญิงเข้ามาใกล้เขาเด็ดขาด เพราะน้องสาวเฮียจองเขาคนนี้ไว้แล้ว วัชระขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อได้ยินว่าชลเทพมีแฟน แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทำเพียงพยักหน้ารับแทนคำตอบ เพื่อให้วริศราได้สบายใจ ก่อนที่คนทั้งสองจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน 3 ปีผ่านไป รถยนต์คันหรูเคลื่อนเข้ามาจอดในบ้านหลังใหญ่ของวัชระ โดยมีคนขับ เดินมาเปิดประตูให้ สองหนุ่มเพื่อนซี้จึงเดินกอดคอกันโซเซเข้าไปในบ้าน ซึ่งเป็นเช่นนี้ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ไอ้ชน ฉันว่าฉันเดินขึ้นห้องไม่ไหวแล้วว่ะ น้ำเสียงยานคางของวัชระบ่งบอกว่าเขานั้นไม่ไหวแล้วจริงๆ งั้นก็นอนกันตรงนี้แหละ พูดจบ สองหนุ่มก็ต่างทิ้งตัวลงบนโซฟาคนละฝั่ง โดยหันเท้าเข้าหากัน ผ่านไปไม่นานก็ได้ยินเสียงกรนของวัชระดังขึ้น พร้อมกับเสียงฝีเท้าของคนเดินมาจากทางบันได ชลเทพที่ยังไม่หลับก็พยายามปรือตามอง แต่ก็ไม่สามารถยันตัวลุกขึ้นได้ เห็นเพียงภาพเลือนรางที่เบลอจนโฟกัสไม่ได้ รู้เพียงว่าเป็นผู้หญิงผมยาว ยังขี้เมาเหมือนเดิมสินะ เสียงหวานคุ้นหูดังขึ้น แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าเป็นเสียงของใคร เฮีย ลุกขึ้นไปนอนที่ห้องเร็ว วริศราหันไปเขย่าแขนพี่ชายแรงๆ ไม่ไหว เฮียจะนอนที่นี่แหละ พูดจบ วัชระก็พลิกตัวนอนตะแคง หันหลังให้น้องสาวทันที วริศราก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมาอย่างอ่อนใจ ก่อนจะหันไปมองใครอีกคน ที่นอนปรือตาพยายามมองเธออยู่ หญิงสาวฉีกยิ้มร้ายทันที แล้วเดินไปประคองชายหนุ่มให้ลุกขึ้นนั่ง วริศราจ้องสำรวจใบหน้าของคนวัย 40 ปี ที่เริ่มมีหนวดขึ้นมาบ้างแล้ว ด้วยสีหน้ามีความสุข 3 ปีแล้วที่เธอไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ติดต่อกับเขา วันนี้จะเป็นครั้งแรก ที่ได้เจอกันในรอบ3 ปี เขายังหล่อกระชากใจเธอเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และดูเหมือนอายุยิ่งมากขึ้น เขาก็ยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก กลับมาแล้วค่ะ ได้เจอกันสักทีนะ พี่ชนของวริศ เสียงหวานเอ่ยขึ้น ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุข วริศราในวัย 25 ปีนั้น แตกต่างจากเมื่อ 3 ปีก่อนมาก สาวสวยแสนน่ารักในตอนนั้น เปลี่ยนไปกลายเป็นสาวสวยสุดแซ่บอย่างในตอนนี้ ด้วยสังคมวัฒนธรรม และอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้เธอปรับตัว เรียนรู้และพัฒนาตนเองมาโดยตลอด จนกลายเป็นคนที่ทั้งสวยและแข็งแกร่งเฉกเช่นในวันนี้ วับวริศเหรอ เสียงอ้อแอเอ่ยขึ้น หญิงสาวจึงนั่งยองๆลงตรงหน้าเขา คิดถึงวริศไหมคะ ชลเทพที่นั่งคอพับอยู่ก็พยักหน้ารับทันที นั่นก็ยิ่งทำให้วริศราได้ใจ เพราะเธอถือคติที่ว่าคนเมามักจะพูดความจริง น่ารักจัง สิ้นประโยคนั้น หญิงสาวก็โน้มหน้าเข้าไปจูบริมฝีปากหนาของเขาทันที เธอดูดปากล่างของเขาเบาๆอย่างยั่วยวนก่อนจะผละออก วริศก็คิดถึงพี่ชนค่ะ พูดจบ วริศราก็ยันตัวลุกขึ้น พยุงชลเทพเดินขึ้นชั้นสองของบ้านไป ซึ่งพาเขาไปนอนยังห้องของพี่ชาย โดยปล่อยให้วัชระที่เป็นเจ้าของห้องนอน นอนที่โซฟาชั้นล่างต่อไป หลังจากเช็ดหน้าเช็ดตาห่มผ้าให้ชายหนุ่มเสร็จ หญิงสาวก็เดินลงมาชั้นล่าง พร้อมผ้าห่มผืนใหญ่มาห่มให้พี่ชาย แล้วค่อยพาตัวเองไปพักผ่อนต่อ แสงแดดยามเช้า สาดส่องผ่านผ้าม่านริมหน้าต่าง ปลุกให้คนที่นอนหลับอย่างสบาย รู้สึกตัว ความรู้สึกแรกที่ได้รับคือ อาการปวดศีรษะจนต้องยกมือขึ้นนวดเบาๆ หลังจากรู้สึกดีขึ้น ชลเทพก็มองไปรอบๆห้อง พบว่านี่คือห้องของวัชระ แล้วเจ้าของห้องนั้นหายไปไหน นึกไปนึกมา ภาพเลือนรางเมื่อคืนก็ไหลเข้ามาในหัว คิดถึงเขาจนเก็บไปเพ้อฝันขนาดนี้เลยเหรอเรา ชลเทพส่ายหน้าไปมาให้กับตัวเอง ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำแล้วพาตัวเองลงไปชั้นล่างต่อ ในห้องครัวกำลังวุ่น เมื่อลูกสาวคนเล็กของบ้านเข้าครัว วริศราตื่นตั้งแต่เช้า เพราะยังไม่ชินกับเรื่องเวลา จึงเลือกที่จะมาช่วยแม่บ้าน และผู้เป็นแม่อย่างเพียงใจทำมื้อเช้า ซึ่งแม่ก็เพิ่งจะกลับมาจากท่องเที่ยวที่ต่างประเทศนานนับเดือนเช่นกัน เก่งขึ้นเยอะเลยนี่ลูกสาวแม่ อย่างนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี ได้ลูกสาวแสนสวยของแม่ไปครอบครองกันนะ เพียงใจเอ่ยชมลูกสาว เธอก็ทำได้เพียงฉีกยิ้มกว้างกลับไป งั้นลูกก็ทำต่อไปนะ แม่ขอตัวไปดูสวนดอกไม้ก่อน ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนละ ไปนวล พาฉันไปดูหน่อยสิ หญิงสูงวัยจับแขนแม่บ้าน เดินออกจากห้องครัวไป ทำให้มีเพียงเธอคนเดียวที่อยู่ในห้องนั้น วริศราที่กำลังตั้งใจทำอาหารอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาทางห้องครัว พอหันขึ้นไปมอง ก็พบว่าเป็นชลเทพที่ทำหน้าตกใจ มองมาที่เธออยู่ในตอนนี้ สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ไม่ใช่ความฝันอย่างที่เขาคิด เพราะมันคือเรื่องจริง ชายหนุ่มไม่รู้ว่า ตอนนี้ตนเองทำหน้าแบบไหน รู้เพียงว่ามันต้องตลกมากแน่ๆ เพราะคนตรงหน้าเอาแต่มองยิ้มยิ้ม จนเขาลืมไปแล้วว่าเธอพูดอะไรกับเขา หญิงสาวในตอนนี้อยู่ในชุดนอนลายลูกไม้สีขาว มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่า คนตรงหน้านั้นโตขึ้นมากแล้ว ก็คือส่วนทรงทุกอย่างของเธอ โดยเฉพาะมะพร้าวสองลูกที่เด่นเต็มตาเขาผ่านเนื้อผ้าบางๆ ทำเอาชลเทพรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง จนเผลอกลืนน้ำลายหนืดๆลงคอ เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตาเฒ่าหัวงู ที่แอบมองเด็กๆสาวๆสวยๆ โอ้ยปวดหลัง ปวดคอ ปวดหัว เสียงบ่นดังมาพร้อมกับแรงตบมาที่ไหล่ของเขา ยืนทำอะไรอ่ะ อ้าว มาถึงนานแล้วเหรอ วัชระไม่พูดเปล่า แต่ยังเดินเข้าไปกอดน้องสาวตัวเองด้วยความคิดถึง มาถึงเมื่อคืนน่ะ มาถึงก็เจอเฮียเมาเละเลย อ้าว เหรอ ว่าแต่เองหลับสบายไหมวะ สบาย ชลเทพตอบกลับเสียงเรียบ ทำไมฉันปวดเนื้อปวดตัววะ เองนอนตรงไหนอะถึงได้หลับสบายแบบนั้นอะห้องเองไง เมื่อได้ยินคำตอบของชลเทพ วัชระก็หน้าเหวอไปทันที ก่อนจะค่อยๆเหลือบไปมองน้องสาวด้วยสายตาไม่พอใจ นี่เรากล้าทำแบบนี้กับเฮียได้ยังไงฮะ พาไอ้ชนไปนอนที่ห้อง แต่ให้เฮียนอนปวดหลังที่โซฟาเนี่ยนะ ไหน ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ก็หนูถามเฮียแล้ว แต่เฮียบอกจะนอนที่โซฟานี่นา หนูก็เลยไม่อยากขาดอ่ะ เห็นไหมคะ ว่าทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเฮียทั้งนั้นเลยนะ เฮ้อ แม้ไอ้ชนจะปฏิเสธ ก็คงจะลากมันขึ้นไปที่เตียงอยู่ดีนั่นแหละ วัชระบ่นกับตัวเอง ขณะหมุนตัวเดินออกจากห้องไป ซึ่งชายหนุ่มก็ได้ยินเต็มสองหู เขาก็ได้แต่กัดปากร่างตัวเองแน่นอย่างประมา และยิ่งคนตรงหน้า เดินตรงเข้ามาหาเขาแล้วนั้น ยิ่งทำให้คนแก่อย่างชลเทพแทบหัวใจวายตาย ก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดนิ่งไปโดยอัตโนมัติ เมื่อวริศราเดินเข้ามาหอมแก้มของเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ลักยิ้มข้างแก้มที่ไม่ได้เห็นมานานหลายปี ยิ่งทำให้ชายหนุ่มรู้สึกสมองโล่ง เหมือนตัวเองลอยได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มอร์นิ่งค่ะ ได้เจอกันแล้วนะคะ พูดจบ เธอก็เดินออกจากห้องครัวไป ปล่อยให้เขาแทบล้มทั้งยืนอยู่ตรงนั้น จนต้องใช้มือค้ำบานประตูเอาไว้ไม่ให้ล้ม ตายแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันตายแน่ๆ พูดไปมือก็จับหัวใจไป เพราะตอนนี้มันเต้นรัวเร็วจนไม่เป็นจังหวะซะแล้ว ก่อนที่เขาจะรีบเดินไปล่ำลาคนในบ้าน แล้วกลับคอนโดของตัวเองไป เพราะหากอยู่นานกว่านี้ เขาอาจจะได้หัวใจวายจริงๆเป็นแน่ 2 วันผ่านไป ที่บริษัทชลวัฒน์คอนสตรักชั่นจำกัด ฝ่ายบุคคลของบริษัทกำลังวุ่นอยู่กับการสัมภาษณ์คัดเลือกบุคคลเข้าทำงานในหลากหลายตำแหน่ง แต่มีอยู่หนึ่งตำแหน่งที่ดูจะคัดกันอย่างเข้มข้น ก็คือตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสถาปนิกออกแบบ ที่มีผู้บริหารมานั่งสัมภาษณ์ด้วยตัวเองตามความถนัดที่ร่ำเรียนมา คนสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านประธาน นี่แฟ้มผลงานผู้เข้าสัมภาษณ์ค่ะ ชลเทพพยักหน้ารับ เชิญเข้ามาเลย เลขาสาวเดินออกไป พร้อมมือหนาดึงแฟ้มตรงหน้ามาเปิดดู จังหวะที่แฟ้มถูกเปิดออก พร้อมกับชื่อและรูปถ่ายติดอยู่บนใบแนะนำตัวนั้นทำให้ชลเทพชะงักไปทันที รู้สึกเหมือนคอแห้ง จนต้องเปิดขวดน้ำยกขึ้นดื่มอีกครั้ง ก่อนที่บานประตูห้องจะถูกเปิดออก พร้อมกับสาวสวยในชุดสุภาพเป็นทางการ ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มทำให้เขารู้สึกอ่อนระทวยทุกครั้งที่ได้เห็น เชิญนั่งครับ เขาพยายามพูดให้เป็นปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้ก่อนจะนั่งลงตรงหน้าเขา เชิญแนะนำตัวครับ จากนั้นวริศราก็เริ่มแนะนำตัว การสัมภาษณ์อันดุเดือดก็เริ่มขึ้น แม้จะรู้สึกหวั่นไหวสักแค่ไหน แต่ถ้าเรื่องงานก็ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถทำให้เขาไม่มีสมาธิได้ หญิงสาวนั่งสัมภาษณ์อยู่นาน พลางคอยรอบสังเกต เก็บข้อมูลเกี่ยวกับชลเทพไปด้วย และเธอค้นพบว่าเวลาทำงานชายหนุ่มจริงจังมาก และนั่นก็ยิ่งทำให้วริศรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก ซึ่งเธอสามารถนั่งมองเขาได้ทั้งวัน โอเค ไว้จะให้ฝ่ายบุคคลติดต่อไปนะครับ เชิญครับ ชลเทพพูดขึ้น โดยไม่เงยหน้ามามองเธอสักนิด ขอบคุณค่ะ พูดจบ วริศราก็หันไปมองซ้ายมองขวา พบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง นอกจากเธอและเขา ว่าแต่ดิฉันพอจะมีสิทธิ์บ้างไหมคะท่านประธาน ชลเทพเงยหน้ามาสบตากับเธอทันที ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน แม้จะมีเส้นสายใหญ่โตแค่ไหน ก็มีสิทธิ์เท่ากันกับคนอื่น ที่นี่ไม่มีการใช้เส้นสายเข้าทำงาน ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องงาน ดิฉันหมายถึงสิทธิ์ที่จะได้เป็นแฟนท่านประธานนะคะ พอจะมีโอกาสบ้างไหมคะ ได้ยินเช่นนั้น ชลเทพก็ชะงักไปทันที ตัวแข็งทื่อ เมื่อเจออีกฝ่ายรุกหนักอย่างไม่ทันตั้งตัว <laughs> งั้นดิฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วริศรายกมือไหว้เขา ก่อนจะหมุนตัวเตรียมเดินออกไป แต่แล้วเธอกลับหันมาทำบางอย่าง ที่ทำให้ชลเทพอยากจะกัดลิ้นตัวเองตายตรงนั้น เมื่อหญิงสาวหันกลับมา แล้วโน้มเข้ามาจุบที่แก้มของเขาอย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงกระซิบข้างหู ที่ทำเอาขนลุกซู่ไปทั้งตัว คืนนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ชน เจอกันที่ร้านเดิมนะ พูดจบ เธอก็ผละหน้าออก ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชลเทพหันไปมองเธอพอดี ทำให้ปลายจมูกเขาเฉียดแก้มเนียนเบาๆ ก่อนที่หญิงสาวจะเดินออกจากห้องไป ชายหนุ่มทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ทันทีที่บานประตูปิดลง พร้อมเสียงหายใจหอบด้วยความเหนื่อย เพราะหัวใจที่เต้นเร็วกว่าปกติ เฮ้ย ตายแน่ ไอ้ชนเอ้ย บ่นอะไรคนเดียววะ เสียงวัชระดังขึ้น พร้อมกับเจ้าตัวกำลังเดินเข้ามาหา เป็นอะไรของแก สัมภาษณ์งานเป็นยังไงบ้างอะ เอ็งก็ลองเปิดดูสิ วัชระเปิดแฟ้มตรงหน้าดูไปเรื่อยๆ ก่อนจะหันไปสบตากับเพื่อนตัวเอง วริศก็มาเหรอ เขาพยักหน้าช้าๆด้วยสีหน้าหนักใจ เอ็งไม่ต้องกังวลเรื่องฉันนะ เลือกคนที่แกคิดว่าดีที่สุดเลย ไม่ต้องเกรงใจฉัน เฮ้ย ก็น้องเองเนี่ยแหละที่ดีที่สุดแล้ว เท่าที่สัมภาษณ์มา ทั้งผลงานแล้วก็ประสบการณ์ ดีที่สุดที่ว่าเนี่ย หมายถึงงานหรือว่าแม่ของลูกวะ สิ้นเสียงวัชระ ชลเทพก็สะบัดหน้าไปมองเพื่อนสนิททันทีด้วยสีหน้าตกใจ วัชระก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ใส่เขา ฉันไปก่อนดีกว่า และวัชระก็ชิงหนีไปก่อนทันที ปล่อยให้เขานั่งปวดหัวกับคำพูดของสองพี่น้องคู่นี้ต่อ ร้านอาหารสุดหรู เสียงดนตรีคลาสสิกบรรเลงคลอเบาๆ กับบรรยากาศยามค่ำคืน ให้ความรู้สึกโรแมนติก เหมาะแก่การมาเดทกับคนรักหรือครอบครัวมาก วริศราในคืนนี้อยู่ในชุดเดรสสั้นสีขาวโชว์ไหล่เว้าด้านหลัง เผยให้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนได้อย่างชัดเจน ผมยาวสุขภาพดี ถูกเกลียวเป็นลอน ใบหน้าสวย ถูกแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางราคาแพง ซึ่งทั้งหมดที่รวมเป็นเธอนั้น ส่งเสริมให้เธอดูสวยและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น หญิงสาวมาถึงได้สักพัก จึงยกโทรศัพท์มานั่งเล่นรอใครอีกคน ที่ไม่รู้เลยว่าเขาจะมาหรือเปล่า แต่วริศราก็มั่นใจว่าชายหนุ่มไม่มีทางที่จะไม่มาแน่นอน และจังหวะนั้นหางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นใครบางคน เดินเข้ามานั่งลงตรงหน้าพอดี นั่นจึงทำให้เธอเผยยิ้มกว้างออกมาเป็นครั้งแรก ก็นึกว่าจะไม่มาแล้วซะอีก มาสิ สั่งอาหารหรือยัง ยังหรอกค่ะ จากนั้นชายหนุ่มก็เรียกพนักงานแล้วสั่งอาหารทันที รอไม่นานเมนูต่างๆก็ทยอยมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ทั้งสองจึงลงมือทานอาหาร ทานกันไปคุยกันไป ถามไถ่ชีวิตที่ผ่านมาของกันและกัน จนทานข้าวเสร็จ จึงมีโอกาสได้นั่งมองหน้า พูดคุยกันจริงๆจังๆสักที ขอบคุณนะคะที่มาหากัน หญิงสาวตรงหน้าเขาพูดขึ้นด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเช่นเคย เราก็เหมือนน้องสาวพี่นั่นแหละ เขาพูดออกไปโดยที่ใจไม่ได้คิดเช่นนั้นเลยจริงๆ แต่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง จึงทำให้เขาต้องเลือกใช้วิธีนี้ หรอคะ งั้นพี่ชายทานข้าวกับน้องสาวทุกวันได้ไหมคะ เพราะปกติอยู่บ้าน เฮียก็มักจะชวนหนูออกไปทานข้าวด้วยบ่อยๆ ก็ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ใครจะอยากมาทานข้าวกับคนไม่ได้สนิทด้วยทุกวัน จริงไหมคะ หญิงสาวตรงหน้ายังคงยิ้มเช่นเดิม แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เขารู้สึกคันยุบยิบที่หัวใจแปลกๆ แต่แล้วแสงหน้าจอโทรศัพท์ของเขาที่วางอยู่บนโต๊ะก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสายเข้าแล้วหลายครั้ง แล้วก็เป็นสายเดิมด้วย ทำให้วริศรารู้สึกว่าตนกำลังรบกวนเวลาของเขาอยู่ งั้นเรากลับกันดีกว่าค่ะ วริรบกวนเวลาพี่ชนมากเกินพอละ หญิงสาวพูดยิ้มยิ้มก่อนที่เธอจะขอเป็นคนจ่ายมื้อนี้เอง ชลเทพมองแผ่นหลังเล็กขาวเนียนจากทางด้านหลังด้วยอาการประหม่า ทั้งสองอยู่ในลิฟต์ด้วยกันเพื่อลงไปชั้นล่าง บรรยากาศภายในลิฟต์เงียบผิดปกติ เพราะหากสถานการณ์ทุกอย่างปกติจริงๆ คงจะมีเสียงพูดเจี๊ยวจ๊าวของคนตรงหน้าแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเงียบไปล่ะ แล้วเขาก็เป็นฝ่ายที่ทนไม่ไหว แต่วริศรากลับหันมาด้วยรอยยิ้มเช่นเดิม เปล่าหรอกค่ะ แค่ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วลิฟต์ก็เปิดออกพอดี วริศลานะคะ สวัสดีค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้เขา แล้วเดินออกไปทันที คือ มือหนายกขึ้นจะรั้งเธอไว้ แต่ก็ไม่กล้าพอ จึงได้แค่มองตามหลังเธอไปด้วยความอึดอัด ตอนที่2ก็จบลงไปแล้วนะคะท่านผู้ฟังขาตอนต่อไปจะเป็นยังไง นางเอกของเราอุตส่าห์อ่อยซะขนาดนี้ คุณพระเอกจะใจแข็งได้ไปถึงไหน เรามาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ